แต่ว่า
ตู่คนเดียวเลย
ถ้าจากส้มฉุนเนี่ยยังไม่จุใจเดี๋ยวพาไปกราบไหว้ไอ้ไข่กันหน่อยฮะ
อืม โอ้โหมาอีกแล้ว
แต่ไอ้ไข่ที่วัดแห่งนี้เขาบอกว่าศักดิ์สิทธิ์มากนะ
จ้า ค่ะ
ของแก้บนก็เพียบแต่ของแก้บนที่ทำให้หลายคนต้องอึ้งสะดุดตาสะดุดใจจะเป็นอะไรนั้นเอาไปชมสิฮะ
อืม
นี่ครับพาคุณผู้ชมมาไปที่วัดเถรพายครับอำเภอศรีประจันจังหวัดสุพรรณบุรีครับนักเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคครับนำกางเกงในฮะนี่ อันนี้ซักหรือยังครับหรือว่าตัวใหม่น่าจะตัวใหม่นะ
ตัวใหม่ต้องตัวใหม่ของแบบแบบนี้เนาะต้องถวายของใหม่
น่าจะเป็นตัวใหม่นะฮะ นำกางเกงในตัวใหม่เนี่ยนะฮะเอามาถวายครับให้กับไอ้ไข่ฮะเขาบอกว่าไม่ใช่แค่สิบยี่สิบตัวนะเยอะทีเดียวนะฮะเยอะแค่ไหนถามใจไอ้ไข่ดู
ค่ะ นี่นี่มาเป็นราว
เป็นราวตากผ้าแบบนี้ฮะนี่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 
โอ
ไม่ใช่ขายนะไม่ใช่สามตัวร้อยสองตัวร้อยอันนี้เป็นกางเกงในฮะที่มาแก้บนไอ้ไข่นะครับเพราะบอกว่าเนี่ยไอ้ไข่เนี่ย
้ ค่ะ
ถ้าเราดูดีๆนะกางเกงในจะไม่ใส่ไงก็จะเห็นช้างน้อยโป๊เปลือยนิดหนึ่งเออ
ค่ะ อ๋อเหรอ
ชุดทหารก็มีแล้วใช่ไหมชุดอะไรของโล่งของเล่นก็มีแล้วเป็นห่วงสุขภาพนะ
ค่ะ ค่ะ อ๋อโกโป๊
กลัวโป๊อย่างเงี้ยก็เลยเอากางเกงในเนี่ยมาถวายให้พอมาถวายปุ๊บขอเรื่องใดก็พรประสบความสำเร็จนะครับจนเต็มราวแบบนี้นะครับก่อนกลับฮะนอกจากเอากางเกงในมาถวายนะ
อ่า ค่ะ
เสี่ยงดวงเสี่ยงโชคเปิดประตูดวงกันหน่อยฮะล้วงเข้าไปที่ไหทองคำฮะนี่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 ล้วงเข้าไปฮะล้วงปุ๊บนะฮะแล้วก็นี่มันจะมีอะไรเขาบอกมีเลขอ่า
อ๋อมีตัวเลขนี้เนาะ
ก็มีตัวเลขนะฮะก็เอาเลขนี้ฮะก็ว่ากันไปนะไปเปิดประตูดวงนะครับจากนั้นฮะนอกจากไอ้ไข่ที่นี่ให้โชคให้ลาภแล้วนะครับวันที่ทีมข่าวของเราไปนะยังเจอนะฮะคนใจดีคนใจบุญนะนำข้าวปลาอาหารน้องลูกปัดเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ไปแจกให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่นะครับเพราะว่าอย่างที่ทราบกันดีหลายคนก็ยังคงได้รับผลกระทบจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า นะฮะเรียกได้ว่าอิ่มบุญอิ่มใจแล้วก็อิ่มท้องกลับบ้านด้วยนะฮะ
ค่ะ แหมเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องของความเชื่อเนอะคุณผู้ชม
ครับชมข่าวติดปากนะครับที่ออกอากาศสดแล้วบางครั้งคุณผู้ชมเนี่ยอาจจะพลาดไม่ได้ชมฮะสามารถไปติดตามได้ใน YouTube รับชมย้อนหลังนะครับไปชมเสร็จแล้วครับกด Subscribe ด้วยนะครับเดี๋ยวจะพลาดข่าวสำคัญแล้วก็ความสนุกสนานครับ